มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกบทที่สิบเอ็ด ข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่ยี่สิบหกความว่า พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็ม เข้าไปในพระวิหารเมื่อทอดพระเนตรสิ่งต่างๆโดยรอบแล้ว พระองค์ก็เสด็จออกไปยังหมู่บ้านเบธานีพร้อมกับอัครสาวกสิบสองคน ขณะนั้นเป็นเวลาค่ำแล้ว วันรุ่งขึ้น ขณะที่พระเยซูเจ้าเสด็จออกจากหมู่บ้านเบธานีพร้อมกับบรรดาศิษย์ พระองค์ทรงรู้สึกหิว เมื่อทอดพระเนตรแต่ไกลทรงเห็นมะเดื่อเทศต้นหนึ่งมีใบ จึงเสด็จเข้าไปทอดพระเนตรว่ามีผลหรือไม่ ทรงพบแต่ใบ เพราะมิใช่ฤดูมะเดื่อเทศ พระองค์จึงตรัสแก่มะเดื่อเทศต้นนั้นว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปอย่าให้ใครกินผลของเจ้าอีกเลย ตั้งแต่นี้ต่อไปอย่าให้ใครได้กินผลของเจ้าอีกเลย บรรดาศิษย์ได้ยินพระวาจานี้ พระเยซูเจ้าเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มพร้อมกับบรรดาศิษย์ เมื่อเสด็จเข้าสู่พระวิหาร พระองค์ทรงขับไล่บรรดาคนซื้อขายในพระวิหารทรงคว่ำโต๊ะของคนแลกเงินและม้านั่งของคนขายนกพิราบ พระองค์ไม่ทรงยอมให้ใครแบกสัมภาระเดินผ่านพระวิหาร พระองค์ตรัสสอนประชาชนว่า มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์มิใช่หรือว่า บ้านของเราจะได้ชื่อว่าบ้านแห่งการอธิษฐานภาวนาสำหรับนานาชาติ แต่ท่านทั้งหลายกลับมาทำให้เป็นซ่องโจร เมื่อบรรดามหาสมณะและบรรดาธรรมจารย์ได้ยินเรื่องนี้ ก็หาช่องทางที่จะกำจัดพระองค์ แต่เขากลัวพระองค์เพราะประชาชนกำลังประทับใจในคำสั่งสอนของพระองค์ ครั้นถึงเวลาเย็น พระองค์ก็เสด็จออกจากเมืองพร้อมกับบรรดาศิษย์ เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่บรรดาศิษย์ผ่านมา ได้เห็นต้นมะเดื่อเทศเหี่ยวเฉาไปจนถึงราก เปโตรจำได้จึงทูลพระเยซูเจ้าว่า พระอาจารย์เจ้าข้า ดูสิ ต้นมะเดื่อเทศที่พระองค์ทรงสาปแช่งนั้นเหี่ยวเฉาไปแล้ว พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า จงมีความเชื่อในพระเจ้าเถิด เราบอกความจริงกับท่านว่า ถ้าผู้ใดบอกภูเขาลูกนี้ว่า จงยกตัวขึ้น และทิ้งตัวลงไปในทะเลเถิด โดยไม่มีใจสงสัย แต่เชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นจะเป็นจริง มันก็จะเป็นเช่นนั้น ดังนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่า ทุกสิ่งที่ท่านวอนขอในการอธิษฐานภาวนา จงเชื่อว่าท่านจะได้รับ และท่านก็จะได้รับ ขณะที่ท่านยืนอธิษฐานภาวนาจงให้อภัย ถ้าท่านมีเรื่องบาดหมางกับผู้ใด เพื่อว่าพระบิดาของท่านผู้สถิตบนสวรรค์จะทรงอภัยความผิดให้ท่านด้วยขณะที่พระเยซูเจ้าเสด็จออกจากหมู่บ้านเบธานีพร้อมกับบรรดาศิษย์ พระองค์ทรงรู้สึกหิว เมื่อทอดพระเนตรแต่ไกล ทรงเห็นต้นมะเดื่อเทศต้นหนึ่งมีใบ จึงเสด็จเข้าไปทอดพระเนตรว่ามีผลหรือไม่ ทรงพบแต่ใบ เพราะมิใช่ฤดูมะเดื่อเทศ พระองค์จึงตรัสแก่มะเดื่อเทศต้นนั้นว่าตั้งแต่นี้ต่อไป อย่าให้ใครได้กินผลของเจ้าอีกเลยพระเยซูเจ้าเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มพร้อมกับบรรดาศิษย์ เมื่อเสด็จเข้าสู่พระวิหาร พระองค์ทรงขับไล่บรรดาคนซื้อขายในพระวิหาร ทรงคว่ำโต๊ะของคนแลกเงิน และม้านั่งของคนขายนกพิราบ พระองค์ไม่ทรงยอมให้ใครแบกสัมภาระเดินผ่านพระวิหาร พระองค์ตรัสสอนประชาชนว่า มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์มิใช่หรือว่า บ้านของเรา จะได้ชื่อว่าเป็นบ้านแห่งการอธิษฐานภาวนาสำหรับนานาชาติ แต่ ท่านทั้งหลายกลับมาทำให้เป็นซ่องโจร เช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่บรรดาศิษย์ผ่านมา เช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่บรรดาศิษย์ผ่านมาได้เห็นต้นมะเดื่อเทศเหี่ยวเฉาไปจนถึงราก เปโตรจำได้จึงทูลพระเยซูเจ้าว่า พระอาจารย์เจ้าข้า ดูสิต้นมะเดื่อเทศที่พระองค์ทรงสาปแช่งนั้นเหี่ยวเฉาไปแล้ว พระเยซูเจ้าตรัสว่า จงมีความเชื่อในพระเจ้าเถิด จงให้อภัยถ้าท่านมีเรื่องบาดหมางกับผู้ใด เพื่อว่าพระบิดาของท่านผู้สถิตบนสวรรค์ จะทรงอภัยความผิดให้ท่านด้วย คุณผู้ฟังครับวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ทรงชำระพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็มให้กลับมาเป็นบ้าน บ้านแห่งการอธิษฐานภาวนาอีกครั้ง แล้ว ชีวิตเราล่ะครับ เราได้ชำระจิตใจของเราให้เหมาะสมที่จะรับพระจิตเจ้ามาประทับอยู่เช่นเดียวกันหรือไม่ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกวันนี้ ในบทพระวรสารวันนี้มีเหตุการณ์ผิดธรรมดาอยู่สองประการ ที่เกี่ยวเนื่องกัน นั่นก็คือพระองค์ทรงสาปต้นมะเดื่อ และ ทรงชำระพระวิหาร คุณผู้ฟังครับ การสาปต้นมะเดื่อ เมื่อเราได้ฟัง วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสแก่มะเดื่อเทศต้นนั้นว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปอย่าให้ใครได้กินผลของเจ้าอีกเลย และบรรดาศิษย์ของพระองค์ก็ได้ยินพระวาจานี้ การสาปต้นมะเดื่อวันนี้เป็นคำอุปมา คำอุปมาซึ่งแสดงออกมาอันเกี่ยวโยงกับการชำระพระวิหาร พระวิหารมีไว้เพื่อเป็นสถานที่ สถานที่สำหรับ การสักการะและอธิษฐานภาวนา แต่การสักการะและอธิษฐานภาวนาที่แท้จริงวันนี้หายไป มีการค้าการขาย มากยิ่งขึ้น คุณผู้ฟังครับต้นมะเดื่อ ต้นมะเดื่อส่อเขาว่าจะออกผล แต่ก็ไม่มีผล วันนี้พระเยซูเจ้า เสด็จเข้ามาในพระวิหาร พระองค์ทรงขับไล่บรรดาคนซื้อขายในพระวิหาร คว่ำโต๊ะของคนแลกเงินและม้านั่งของคนขายนกพิราบ วันนี้พระเยซูเจ้าแสดง พระพิโรธต่อผู้เคร่งศาสนา แต่ปราศจากธาตุแท้แห่งคุณธรรม แล้วชีวิตของเราล่ะครับ หากเราอ้างว่าเรามีความเชื่อ แต่มิได้นำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรา เราก็คงไม่ต่างอะไรกับมะเดื่อไร้ผลต้นนั้น ความเชื่อที่แท้จริงมีศักยภาพสูง สูงมากจึงทูลขอพระเป็นเจ้าทรงช่วยเราให้เกิดผล เพื่อการประกาศข่าวดีและพระอาณาจักรของพระองค์ คุณผู้ฟังครับเมื่อครั้งนั้น ต้นมะเดื่อเป็นแหล่งอาหารที่คนนิยมและมีราคาไม่แพง ในอิสราเอลครั้งนั้นใช้ปลูกราวๆสามปีก็ให้ผล เพราะฉะนั้นต้นหนึ่งหนึ่งให้ผลมากมายซึ่งก็เก็บเกี่ยวได้ปีละสองครั้ง นั่นก็คือปลายฤดูใบไม้ผลิ และต้นฤดูใบไม้ร่วง เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นช่วงต้น ของหน้ามะเดื่อฤดูใบไม้ผลิ เมื่อมะเดื่อเริ่มผลิใบ มะเดื่อมักออกผลเมื่อใบดกเต็มต้น หากแต่ มะเดื่อต้นนี้ แม้ใบดกหนาแต่ไม่มีผลเลย มันดูน่าจะให้ผลมากแต่ไม่ให้ผลเลย เพราะฉะนั้นถ้อยคำรุนแรงของพระเยซูเจ้าที่สาปต้นมะเดื่อนั้น นำมาใช้กับชนชาติอิสราเอลได้ อิสราเอลดูท่าน่าจะเกิดผลมาก แต่กลับเป็นหมันฝ่ายจิตวิญญาณ คุณผู้ฟังครับวันนี้หมดเวลาของรายการลงแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจติดตามรับฟังตามรอยพระคัมภีร์ได้ในโอกาสต่อไปวันนี้ประสงค์เนืองทองลาทุกท่านไปก่อนรักในองค์พระคริสต์ขอบคุณและสวัสดีครับ
ข้าวิงวอนพระองค์ ดังคำคร่ำครวญต่อพระองค์ เมื่อดวงใจของข้าอ่อนระอา โปรดเมตตาฟังข้า วิงวอน ทางที่ข้า ก้าวเดิน มีความทุกข์ยากมากมาย ได้โปรดทอดพระเนตรและเอาพระทัยใส่ ให้ความคุ้มครองดูแล พระเจ้าให้ความ พระองค์ทรงที่ลี้ภัยยามที่ข้าพระองค์เคียงข้างโปรดอย่าร้างเลยห่างไกล ข้าขอถวายดวงใจและสรรเสริญพระองค์ ทางที่ข้าก้าวเดิน มีความทุกข์ยากมากมาย ได้โปรดทอดพระเนตรและเอาพระทัยใส่ ให้ความคุ้มครองดูแล พระเจ้าให้ความอุ่นใจ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยยามที่ข้าพระองค์นั้นสิ้นเรี่ยวแรง ขอพระองค์ทรงเดินเคียงข้างโปรดอย่าร้างเลยห่างไกล ข้าขอถวายดวงใจและสรรเสริญพระเจ้าให้ความอุ่นใจ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยยามที่ข้าพระองค์นั้นสิ้นเรี่ยวแรง ขอพระองค์ทรงเดินเคียงข้างโปรดอย่าร้างเลยห่างไกล ข้าขอถวายดวงใจและสรรเสริญพระองค์ ข้าขอถวายดวงใจและสรรเสริญ พระองค์